รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
นางสาวชุติพรเสชังรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดงานโครงการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและธรรมชาติแห่งความสุข กิจกรรมหลักส่งเสริมธุรกิจการให้บริการท่องเที่ยว กิจกรรมย่อยพัฒนาตลาดผลิตภัณฑ์ชุมชน เชื่อมโยงการท่องเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์จัดขึ้นณที่ว่าการอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ โดยจังหวัดนครสวรรค์กำหนดดำเนินการตามโครงการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและธรรมชาติแห่งความสุขโดยกิจกรรมหลักส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยว กิจกรรมย่อย พัฒนาตลาดผลิตภัณฑ์ชุมชน เชื่อมโยงโครงการท่องเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์ โดยมีเป้าหมายดำเนินการจำนวน 4 อำเภอ ได้แก่อำเภอลาดยาว อำเภอบรรพตพิสัย อำเภอหนองบัว และอำเภอแม่วง โดยอำเภอลาดยาวได้ดำเนินจัดกิจกรรมตามโครงการในระหว่างวันที่ 22-23 มีนาคม เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวชุมชน บนพื้นฐานภูมิสังคม เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ วิถีชีวิต วัฒนธรรม ภูมิปัญญา และแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศของหมู่บ้านและชุมชน สร้างโอกาสและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน แก่ผู้ผลิต ผู้ประกอบการกลุ่มอาชีพ กลุ่มสตรี และกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ จำหน่ายสินค้าให้กับผู้บริโภคโดยตรง สร้างงานสร้างรายได้อย่างเป็นธรรมทั่วถึง
โครงการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและธรรมชาติแห่งความสุขนะคะที่จัดขึ้นที่อำเภอลาดยาวในวันนี้นะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอลาดยาวนะที่เป็นผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์โอท็อปผลิตภัณฑ์ทางด้านเกษตร หรือว่ากลุ่มเปราะบางต่างๆนะซึ่ง หลังจากที่เขาจ้องเผชิญสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด -19 ทำให้ช่องทางการตลาดเนี่ยนะคะขาดหายไปนะคะผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ออกสู่ตลาดเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะออกสู่ตลาดได้เหมือนปกติ เพราะนั้นเมื่อสถานการณ์ได้คลี่คลายลงแล้ว ทางจังหวัดนครสวรรค์โดยท่านผู้ว่าการจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้มีนโยบายที่จะช่วยหาช่องทางการตลาด เพื่อที่จะเพิ่มรายได้ เพิ่มช่องทางในการค้าขายให้กับกลุ่มเกษตรกร กลุ่มโอท็อปกลุ่มเปราะบางที่มีผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อาหาร หรือว่าเกษตร หรือว่าของใช้หรือว่า ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะมีช่องทางมา ซึ่งทางท่านนายอำเภอลาดยาวนะก็รับนโยบายแล้วก็มาดำเนินการในวันนี้นะคะซึ่งโครงการนี้นอกจากในเรื่องของช่องทางการตลาดแล้วนะคะ ก็ยังเป็นเรื่องของนโยบายส่งเสริม การสวมใส่ผ้าไทย ซึ่งอันนี้ท่านนายอำเภอนะคะเป็นคนกำหนดขึ้นมานะว่าอยากให้ทางอำเภอเนี่ยนะคะซึ่งได้มีการใส่ผ้าไทยมา แล้วก็เป็นการรณรงค์ตามนโยบายของจังหวัดนครสวรรค์เรานะคะนอกจากนั้นก็ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ซึ่งในการจัดงานวันนี้เราก็มีกลุ่มไทยดำใช่ไหมคะ ไทยทรงดำนะคะ แล้วก็กลุ่ม ลาวข้างนะซึ่งเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของอำเภอลาดยาวนะซึ่งวันนี้ ทุกกลุ่มก็มาช่วยกันที่จะให้งานนี้ เสร็จสมบูรณ์เป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งก็ต้องขอบคุณทางท่านนายอำเภอลาดยาวนะคะโดยที่งานจะมีอยู่2วันก็คือวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวนครสวรรค์แล้วก็ชาวอำเภอใกล้เคียงใกล้ๆกับที่อำเภอลาดยาวนะคะเชิญมาเที่ยวชมงานโครงการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและธรรมชาติแห่งความสุขนะคะ
นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินงานของสหกรณ์การเกษตรหลงขอดสามัคคีจำกัดตำบลหลงขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมมอบอุปกรณ์การตลาดสิ่งก่อสร้างจากเงินอุดหนุนภายใต้โครงการปรับโครงสร้างการผลิตการรวบรวมและการแปรรูปของสถาบันเกษตรกร รองรับผลผลิตทางการเกษตรให้แก่สถาบันเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่จำนวน 8 แห่ง มูลค่า 65 ล้านบาท และโอกาสนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวชื่นชมสหกรณ์การเกษตรของจังหวัดเชียงใหม่ทั้ง 8 แห่ง ที่นำงบประมาณจากการขอรับสนับสนุนไปดำเนินการกระจายสินค้าร่วมกับเครือข่ายได้ตามนโยบายของรัฐบาลจนประสบความสำเร็จ และได้มีการสนับสนุนเครื่องอบความชื้น เครื่องชั่งน้ำหนักที่มีมาตรฐาน รวมถึงโกดังจัดเก็บผลผลิต เพื่อให้สหกรณ์การเกษตรนำไปจัดสรรให้แก่สมาชิก และเกิดประโยชน์สูงสุด นอกจากนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการดำเนินโครงการลูกหลานเกษตรกรกลับบ้าน โดยบูรณาการทั้งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อช่วยดูแลลูกหลานเกษตรกรที่กลับมาประกอบอาชีพที่บ้านเกิด ให้มีงาน มีรายได้เลี้ยงตนเอง ทั้งนี้ในพื้นที่ของอำเภอพร้าว ถือเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกมันจำนวนมาก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาหัวมันของประเทศไทยให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน และห่างไกลจากเชื้อรา เพื่อลดการนำเข้าจากต่างประเทศ รวมทั้งขอให้เกษตรกรหันมาเพิ่มพื้นที่ปลูกพืชที่ยั่งยืน สร้างรายได้ที่มั่นคงแก่เกษตรกร ที่โรงเรียนนานาชาติร่วมฤดี ตำบลบางกร่าง อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ดร.สุจินต์ชัยจุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการเรียนการสอน และให้กำลังใจโรงเรียนนานาชาติร่วมฤดีราชพฤกษ์ โรงเรียนนานาชาติร่วมฤดีสาขาราชพฤกษ์ ตั้งอยู่บนถนนบางกรวยไทรน้อย แขวงบางขุนกอง เขตบางกรวย จังหวัดนนทบุรี รองรับนักเรียนทุกระดับชั้นตั้งแต่อายุ 2-18 ปี เปิดทำการเรียนการสอนมานานกว่า 61 ปี โดยใช้หลักสูตรจากประเทศสหรัฐอเมริกา ร่วมกับหลักสูตร IB จากประเทศเยอรมนี เน้นด้านวิชาการเป็นหลัก และโรงเรียนนานาชาติร่วมฤดี ยังเป็นโรงเรียนแห่งแรกที่ได้รับการรองรับจากสมาคมโรงเรียน และวิทยาลัยตะวันตก จึงทำให้มั่นใจในคุณภาพการเรียนการสอน และคุณครูที่มีคุณภาพ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
สนใจติดต่อ 087 187 7917 สนใจติดต่อ 087 187 7917 พลตรีมานพ น่วมบัว รองผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 3 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เป็นประธานเปิดการฝึกอบรม โครงการพัฒนาเครือข่ายมวลชน เฝ้าระวังการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา ประจำปีงบประมาณ 2565 โดยมีผู้เข้าร่วมการอบรม ได้แก่ผู้แทนชุมชนและกลุ่มมวลชนในพื้นที่ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชุมพร จำนวนทั้งสิ้น 50 คน ทั้งนี้เพื่อให้มวลชนในพื้นที่ได้มีความรู้ความเข้าใจ ตระหนักรู้ถึงผลกระทบจากการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาที่มีต่อท้องถิ่นของตนเอง และเข้าเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถสนับสนุนการดำเนินงานให้กับหน่วยงานภาครัฐ ในการเฝ้าระวังติดตาม ตรวจสอบสถานการณ์ในการป้องกัน และปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาทำให้หน่วยงานภาครัฐมีเครือข่ายในการติดตามตรวจสอบในพื้นที่เฝ้าระวังนำไปสู่กระบวนการวางแผนกำหนดมาตรการวางแนวทางการปฏิบัติ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป
ก็ขอบคุณท่านแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มาร่วมการอบรมในวันนี้นะครับ ว่าทางคณะของเราศูนย์ประสานงานที่3ได้เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครเพื่อ มาพัฒนาเครือข่ายและก็ขยายงานเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหาการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของประเทศชาติของเราให้ ทุกคนได้มีความรู้และมีความตระหนักในการป้องกันและก็ร่วมมือกันช่วยกัน เพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหาของการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ย ของชาติเราลดลงและก็หมดสิ้นไปในที่สุดได้
แล้วการสูญเสียในการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานี้ของประเทศไทยเรามีจำนวนมากไหมครับ
มี ในปีหนึ่งอย่างปีที่แล้วเนี่ย เราสูญเสียไปประมาณ500กว่าล้าน ที่ถูกเรื่องของการละเมิด โดยสามารถจับของ หนีภาษีหรือว่าของที่ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาแล้วจำนวนมากกว่า 500,000 ชิ้นนะครับแล้วก็นำไปทำลายในที่เราสามารถที่จะ ตรวจจับได้นะครับโดยมีอยู่3ส่วนงานที่เป็นหน่วยงานหลักก็คือของกรมศุลกากรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็กรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นหน่วยงานหลักรวมทั้งถ้าภายในจังหวัดของเราก็คือพาณิชย์จังหวัดจะเป็น เครือกลไกสำคัญในการที่จะดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาเรื่องของการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาของเรานะครับ
นางสาวนิตยาเมฆอรุณหนึ่งในผู้เดือดร้อน กรณีปัญหาที่ดินสาธารณะป่าโคกตาด ตำบลนางั่ว อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่เป็นปัญหาทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนมาอย่างยาวนาน โดยเมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมา นางสาวหนึ่งกมลเกิดดี นายกเทศมนตรีตำบลนางั่ว ได้มอบหมายให้นายผู้ชงจันดานายช่างโยธาชำนาญงาน เป็นผู้ไปยื่นคำร้องขอรังวัดสอบแนวเขตที่สาธารณประโยชน์ ป่าโคกตาด เพื่อออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงที่สาธารณประโยชน์ป่าโคกตาดแปลงที่ 2 ซึ่งตั้งอยู่ในเขตหมู่ที่ 1 ตำบลนางั่ว อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ เนื้อที่ประมาณ 8,022 ไร่ 1 งาน 92 ตารางวา โดยได้มีการนัดหมายเป็นวันที่ 23 มีนาคม ลงพื้นที่รังวัดตรวจสอบแนวเขตดังกล่าว แต่เมื่อถึงวันนัดปรากฏว่ามีเพียงหัวหน้าช่างรังวัดจากสำนักงานที่ดิน กำนันตำบลนางั่วและปลัดอำเภอ เดินทางมาเพื่อร่วมลงพื้นที่ในการรังวัด พร้อมเผยว่ายังไม่สามารถลงพื้นที่รังวัดได้เนื่องจากไม่มีผู้นำชี้แนวเขต ด้านนายก้องกิดาการประพันธ์บัณฑิตหัวหน้าฝ่ายรังวัด กล่าวว่าควรจะดำเนินการและมีขั้นตอนในการนำชี้แนวเขตอย่างไร พร้อมมอบเอกสารซึ่งเป็นระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการสอบสวนเกี่ยวกับการบุกรุกที่ดิน หรือทางสาธารณประโยชน์ พ.ศ.
2539 ให้กับปลัดเทศบาลตำบลนางั่วเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินการต่อไป พร้อมได้เน้นย้ำในการสอบแนวเขตต้องยึดเอาหลักฐานที่ได้มีการจดแจ้งขึ้นทะเบียนไว้เมื่อปี 2469 เป็นสำคัญ ก่อนที่นายก้องกิดาการจะร่วมลงพื้นที่กับชาวบ้านเพื่อดูหลักเขตที่ดินสาธารณประโยชน์ป่าโคกตาดตามหลักฐานที่ได้มีการจดแจ้งขึ้นทะเบียนไว้เมื่อปี 2469 โดยมีผู้สูงอายุกว่า 70 ปีหลายคนที่ยังมีชีวิตอยู่และเคยใช้ประโยชน์จากที่สาธารณป่าโคกตาดดังกล่าวได้มาร่วมชี้แนวเขตด้วย
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
สนใจติดต่อ 087 187 7917 สนใจติดต่อ 087 187 7917
วันนี้อยากจะพาแฟนๆช่อง
ค่ะ
13 สยามไทยไปพบกับคุณวราวุธ
ค่ะ
ที่น่าสนใจมากคือท่านอายุ 49 ปีแล้ว
โอ้ค่ะ
แต่ต้องสู้ชีวิตเพราะตอนนี้เกิด เศรษฐกิจแย่
โอ้โฮค่ะ
ขี่แกร็บส่ง
อาค่ะ
ของ วันหนึ่งขี่10 กว่าชั่วโมง
โอ้โฮนะคะ
ดู คุณวราวุธเนี่ย ถึงกับ ขี่แล้วก็หลับ
โอ้
แล้วก็เป็นเบาหวาน
ค่ะ โอ้โฮ
แก้ปัญหาด้วยดื่มเครื่องดื่มสมุนไพร Happy People Fresh
ค่ะ
ดื่มแล้วเป็นยังไง เบาหวานนี่ตัวร้ายเลย
ใช่เป็นยังไง
ครับ
เบาหวานเป็นยังไงบ้าง
บ้างคะ
เบาหวานตอนแรกตอนนี้ก็ ตอนก่อนยังไม่ได้ทานก็กินยาหมอไปก็มันไม่ลงครับ180
ค่ะ
โอ้
อื้อ
ขึ้นครับ
กินยาหมอยังไม่ลงเลย
ฮือ
ครับ
นะคะ
180 ขึ้น 180ขึ้นนี่สูงนะ
ยาหมอ ครับ
นี่ทานกี่เม็ดคะ
วันละ
ยาหมอ
เช้าเม็ดเย็นเม็ดครับ
อืม
มันไม่อยู่เพราะตอนนั้นมันกินทำงานเหนื่อยแล้วกินพวก
ค่ะแล้วก็ต้องทานข้าวทานอะไรไปอีกอืม
ใช่ พวกยาชูกำลังอะไรพวก
เครื่องดื่ม
อะไรเครื่องดื่มไปด้วยมัน
เพราะว่ามันมีน้ำตาล
โอ้โหน้ำตาลเยอะ
ใช่
ใช่ค่ะ
กาแฟผมก็กินหนัก
โอ้โห
โอ้โฮ
แต่
วันละ3 มื้อ
โอ้โหแต่ถ้ากินกาแฟนะกินกาแฟดำ
ครับ
อย่าใส่อะไรเลยค่อยชั่วหน่อยนะ
ค่ะ
เบาหวานเนี่ย ลงจาก180เหลือสักเท่าไหร่ครับ
ก็เหลือพอรับประทานยาไปได้ขวดหนึ่งขวดแรกพอดีหมอนะตรวจพอดีก็
ค่ะ อาจังหวะ
ครับ
ไปตรวจก็เหลือประมาณ120
ดี
โอ
ลดลงไปห้มอก็ตกใจว่าทำไมลดเร็วแต่ผมก็ไม่ได้บอกอะไร
<chuckles>
<laughs> ก็เลยบอกว่าอ๋อก็อดอาหารอะไรไปเนี่ยคุม
คุมอาหารไปอย่าง
อ๋อ
อาหาร
งี้ใช่ไหม
ไอ้นี่มันเรียกว่าเป็นเรื่องความลับส่วนบุคคล
ลดเลย
<chuckles>
พอบอกไปหมอคงจะ
เออ
พูดอย่างว่าหมอแผนปัจจุบันเขาไม่ค่อย
ใช่ ใช่ค่ะเขาก็
ไอ้นั่นเรื่องนี้
นะคะโอ้แต่120นี่
ครับก็หมอก็ปกติเขาก็ลดยาเลยพอ
อยู่ในเกณฑ์ที่ว่า คือค่อนข้างดีเลยนะคะ อา
แต่ก่อนก็กินวันละสองนี้เหลือครั้งหนึ่งเพราะมันลดลงมาเหลือเยอะครับ
อาวันละเม็ดแล้วนะคะ ค่ะ
เนี่ยครับฟังบอกเล่าจาก แฟนๆเราเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า สมุนไพรใช้ควบคู่กับยาแผนปัจจุบันได้มัน
ใช้ได
ค้รับ
ดีแล้วหมอก็จะลดแผนปัจจุบัน
ถูกค่ะ
ครับ
เราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมีผลข้างเคียง
ใช่ไตเราก็ทำงานเบาลงนะคะไม่ต้องไปคอยกรองตัวยาที่เราต้องกินหนักๆทุก
ครับ
ใช่
วันนะคะ
วันนี้เราก็คือสมุนไพรมันไม่มีการที่ว่ามีผลข้างเคียง
ค่ะ
ครับ
โหนะคะคุณวราวุธนะคะแก้ปัญหาโดยการดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตองนะคะสูตรเอ็กตร้าของเราค่ะนะคะดื่มแล้วเป็นยังไงเหรอคะตอนนี้นะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากนะคะ ด้วยที่ว่าจากค่าเบาหวานเนี่ยสูงถึง180ตอนนี้เหลือแค่ประมาณ120ค่ะควบคุมได้ถืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วตอนนี้เนี่ยสามารถขับแกร็บได้เป็นวันละ10ชั่วโมงหารายได้นะคะเฉลี่ยเดือนละ30,000เลยทีเดียว
โอ้โหอยากเป็นซุปเปอร์แมนอย่างคุณวราวุธดื่มเครื่องดื่มสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ
Happy People Fresh ครับ
สั่งซื้อน้ำสมุนไพรก้านตอง Happy People Fresh 085 111 8445
ท่านจำคุณหมอปรีชาได้ไหมคะนายแพทย์ปรีชาที่เป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมแล้วไปผ่าตัดตัดสินใจผ่าตัดไม่ผ่าตัดดีอะค่ะ
จำได้เลยครับท่านเป็น
ค่ะ
หมอเด็กคือกุมารเวชเป็นอาจารย์หมอเลยเ
ค่ะ
ค่ะ
ป็นอาจารย์ที่เก่งท่านหมอนรองกระดูกสันหลังเนี่ย ทับเส้นประสาทเป็นรูปตัวเอสเลย
ค่ะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าผ่าตัดหายไม่หาย 50-50 go no go go no go
อืม
50-50 แต่เนื่องจากท่านเป็นหมอ
ค่ะ
ท่านก็ตัดสินใจผ่า
ค่ะ
หวังว่า50ที่ท่านได้นะเดินได้
โอ้โฮ
แต่ผลออกมา
เดินไม่ได้
เดินไม่ได้
โอ
เดินไม่ได้ท่านก็ไม่ว่าหมอนะเพราะท่านบอกว่ารู้แล้ว
้ ค่ะ ใช่ ค่ะ
go no go ภาษาทหาร
50 50อยู่แล้ว
go no go ว่าจะหายไม่หายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ท่านก็จ้างพี่เลี้ยงมาดูต้องพยุงเข้าห้องน้ำอะไรต่ออะไรสารพัด ท่าน คุยกับแฟนๆช่อง 13 สยามไทยเลยว่าท่านเป็นหมอแผนปัจจุบันท่านไม่ได้สนใจ
เรื่องสมุนไพร
เรื่องสมุนไพร
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ในสายตาเลย
อืม
แต่เมื่อมันไม่มีทางเลือกแล้วกดทีวีดูช่อง
ค่ะ
13 ท่านก็เลยสั่งมาดื่ม แค่ ขวด
ที่สอง
ที่ 2ไม่ได้คิดอะไร
ที่สอง
จะไปเข้าห้องน้ำ พี่เลี้ยงที่ดูแลอยู่ข้างล่างจะเรียกก็เกรงใจก็เลยลองพยายามสิเดินได้นี่
โอ้โฮ
เดินได้เลยนี่เลยเดินได้เลยบอกเอ้านี่มันก้านตองล้วนๆเลยนี่ก็บอกว่าโอ้โห
ค่ะ
เอา ช่อง3ไปไอ้ช่อง13ไปคุยเลยว่า เนี่ย ตัวคุณหมอเองเนี่ยที่ไม่เห็นสมุนไพรอยู่ในสายตา เพราะเป็นหมอแผนปัจจุบันเป็นอาจารย์หมอ มาหาย เพราะ
สมุนไพร
สมุนไพร
ค่ะ
เอาไปดูกันว่า คุณหมอปรีชาว่าไง
ค่ะ
เปิดโดยเจอโดยบังเอิญ
โดย
ก็ผมก็สนใจงานวิจัย นะ ก็ทำวิจัยงานหลายๆอัน ก็รู้สึกว่า
เชื่อว่ามีขั้นตอนการวิจัย
ใช่
ทั้งที่คุณหมอเองก็ไม่ได้สนใจเรื่องสมุนไพรมาก่อน
ไม่ได้สนใจเลย ไม่รู้เรื่องเลยหมายเรียนวิชาเราก็จะตายอยู่แล้วมันก็ปึก
คนละอย่างแล้วโอ้ เพียงแต่ว่า
เยอะแยะนะ
ใช้ดุลยพินิจว่าการค้นคว้าในสิ่งที่เป็นไปได้
ใช่ครับ
ตัวนี้มาจับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ ลองสั่งยามาทานดู
คุณหมอโทรด้วยตัวเองเลยนะฮะ
โทษด้วยตัวเองเลยทาน15 ซีซีเช้า15 ซีซีก่อนนอน
ครับ
ใช่ไหมก็ทานเนี่ย เสร็จแล้วก็มันก็ภายในเดือนแรกมันไม่ค่อยรู้สึกอะไรหรอก
ครับขวดแรก
ขวดแรกไม่รู้สึกอะไรหรอก
ครับ
ก็ ทานแบ่งกันกับภรรยา2 คน
<laughs>
ทานเท่าๆกัน
ครับ
ก็ทาน
คุณหมอมารู้สึกว่ามันผิดปกติดีขึ้นอย่างผิดปกติ
แล้วค่อยดีขึ้นนะ
ขวดไหนฮะ
ดูขวดไหนใช่ไหมคิดว่าเป็นขวดที่2
ขวดที่สอง
ครับ
มันเริ่มจากอะไรก่อนคุณหมอที่ว่าดี
คือ เริ่มจากอะไรนะ คือรู้สึกว่ากล้ามเนื้อเราเนี่ยมันมีแรงมากขึ้น
อ๋อเหรอครับ
ครับ
อือฮึ
มันทำงานได้กระฉับกระเฉงขึ้น
จากที่เดินลำบาก เคลื่อนย้ายยาก
ครับ ยาก
มันกลับกระฉับกระเฉงขึ้น
ขึ้น
ได้ดังใจหน่อยใช่ไหมครับอืม
คือผมจะลุกเนี่ยนะก็มันก็เจ็บละ
ครับ
ใช่ไหมเวลาลุกเราก็ต้องฝืน ลุกขึ้นนั่งลุกขึ้นยืน แล้วเดินเข้าห้องน้ำ ก็ต้องมีคนประคองไป วันหนึ่ง เอ๊ะเด็กคนงาน เขายังไม่อยู่ยังอยู่ข้างล่างอยู่ จะเรียกขึ้นมาก็ เราเข้าห้องน้ำเองมาเดินเข้าห้องน้ำไปเองเลย
ไม่ทันใจ เดินได้เลย
เดินได้เลย แล้วค่อยเดิน
หลังจากกิน ดื่มสมุนไพร
ขวดที่สองไง
คนที่สอง
ดื่มไปขวดที่สอง
มันมีแรงขึ้นครับ
ครับ
ค่ะ
รู้สึกมันมีแรงขึ้นไปเข้าห้องน้ำ
ทีนี้คุณหมอก็เลยอนุมานได้เลยว่า ไอ้ตัวสมุนไพรตัวเนี้ยมันไปสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง อย่างนั้นไหมครับ
นึกว่า
นึกว่าอย่างนั้นแน่ใช่ไหมครับ
เท่าที่อาจารย์นั่นอธิบายให้ฟังในทีวีนะ
ตรงกับที่คุณหมอเป็นเป๊ะเลยอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ก็คิดว่าอย่างนั้น
กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น
กล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้น
ครับ ผูก ท้องผูกเยอะ
ครับ
ตอนหลังประทานนี้เข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ค่อยดีขึ้น
ค่อยดีขึ้น
ครับ
ค่อยดีขึ้น คือมันเช้าขึ้นมันก็อยากจะถ่าย
ครับ
ครับ
อันนี้คุณหมอก็เลยคิดว่าอ๋อสมุนไพรนี่ซึ่งคุณหมอไม่ได้คิดถึงเลย
ใช่ครับ
แต่วันนี้คุณหมอได้คิดถึงสมุนไพร
ได
ก้านต้องเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ
คิดถึง ก็ใช่ใช่
ค่ะ
เอาละครับ คุณหมอปรีชา ไม่มีสมุนไพรในสายตา
ค่ะ
มาหาย ด้วยสมุนไพร กล้าที่จะเรียก ช่อง 13 ไปคุยเพื่อประกาศให้แฟนๆได้เห็นว่าถ้าเป็นแบบท่าน
ค่ะ
ลองดื่มดูสิแล้วท่านล่ะ คนใกล้ชิดเป็นอย่างนี้ลองไหมล่ะ